ไม่ปรากฏบ่พี่น้อง เห็นบ่ครับ เอาแล้วเอาแล้วบาดนี้โอ้ปลาเสื่อมครับพี่น้องปลาเสื่อมใหญ่โอ้ เสียบอย่างแน่นเลยครับพี่น้อง โอ้โถดึงมือเดียวมีอย่างหึนครับ สวัสดีครับพี่น้อง
พ่อใหญ่น้อยเว้ามึน
มื้อนี้ พ่อน้อยซอยเดิมมาแล้ว ไม่ได้พอเออกระดอ
หมวกคือไปงุมตอบขอบอยู่แท้เฒ่า อันแหม หมวกแดงเจ้าแหม
สิเด้อ
เจ้าบ่เมี้ยนบ่เมื่อคืน
โอ้กะยาแล้วลืม
โอ
วันออกไป้ยามเบ็ดครับพี่น้องเสื้อเบ็ดเนี่ยไส้เดือนได้ครับมื้อนี้ประมาณสี่สิบหลังเลยนะครับจักละถึมีถึแล้วครับ
เบ็ดใหญ่เด้ใส่อยู่บ่
ก็เบ็ดเนี่ยปลาเข็งก็ยังอยู่จักเศร้ากว่าหลังคือเก่าแล้วครับมีได้หื้อแต่เมื่อวานนี่ฮะพอได้ลุ้นอย่างมื้อเช้าครับพี่น้องฮะพอได้อยู่ได้กิน
บ่วงเด้บ่วงเด้
โมงก็ยังอยู่ประมาณสิบกว่าหลังนี่แหละ
อือ
เมื่อวานนี้ฮื้อออแน่ครับเพราะเป็นเกี่ยวเข้าก็เลยฮื้อออกเป็นบางตอนครับ
เกี่ยวข้าวแล้วเด้อพี่น้องเอ๊
ถ้าไปรุ่นนำกันเด้อครับแฟนครับทุกมองทุกบอนครับถ้าไปรุ่นนำพ่อน้อยครับเหมือนเราออกไปคนเดียวคือเก่าแล้วครับแม่ปังคนกำลังนึ่งเข้าเท่าปลามีทันได้สุก
ย โอ๊ยแต่ดึกกะด้อเนาะ
ไปดูแจกไหมล่ะประมาณตีห้าแล้วล่ะนี่
อืม มันนานแกงเด้อเฒ่า
วันนี้เราเตรียมอุปกรณ์กันนะครับพี่น้อง ครับตอนนี้พ่อน้อยก็ออกมาฮอดหนองกุดกว้างแล้วครับพี่น้อง กำลังจะแจ้งพอดีครับฟ้ากำลังเสิงสางครับ โอ้เมื่อนี้เป็นแต่ฝนตกครับพี่น้องเบิ่งฟ้าเป็นขี้ฟ้าหนาๆครับพายุเฮาคือเพิ่นว่าดีบ่สนอ เดี๋ยวพ่อน้อยก็ละเป็น เลาะยามมองหนูมองท้อนี่ก่อนครับเนี่ย เสือไว้ได้สามมื้อแล้วครับมีท่านเป็นผลสำเร็จอยู่ครับ หลังนี้มันต่ำอยู่บ่ คือมีเห็นหลอด โอ้ต่ำบิดเบี้ยวไปพี่ครับพี่น้อง หลุดเสย นี่มันหลุดแต่มันต่ำครับต่ำเด้อไปทางข้างครับ ของมันเริ่มขนาดนี้ครับ เริ่มมองๆแล้วครับทาง พอน้อยก็เสือรัดไปนี่นะฮะจากมือนึงอย่างละโดนแล้วครับ เดี๋ยวห้างใหม่กันเด้อพี่น้อง ยามโมงจุดแรกมีถือครับพี่น้องป่านนี้มายามเบ็ดครับพี่น้องป่านนี้ ถ้ามาลุ้นเบ็ดนำกันเด้อครับ เสือทั้งเหยื่อไส้เดือนทั้งเหยื่อปลาเข็งครับ เสือก็เสือเบ็ดไม้ลำปอคือเก่าละครับ ทิมไปตาม ป่าหญ้าป่าไปเลยไป เบ็ดปลาเข็งหลังนี่ก็มีคือแล้วครับพี่น้องร้อนบ่คือมีติง แล้วมันเหยื่อร้อนไม่มีร้อนนะ โอ้ยังอยู่ล่ะ ติงละ วันนี้มาเบิ่งเบ็ดไม้ลำปอครับพี่น้อง เบ็ดกับเบ็ดเก่าแล้วครับพ่อน้อยมีฮันเดสใหม่อยู่ครับ เอามาเสือลองเบิ่งกันน่าจะดอก มีคือละพี่น้อง เบ็ดปลาเข็งหลังนี้ก็ยังคือเก่าครับพี่น้อง ครับยังลองแรงลองแรงอยู่ แต่ว่าอันนี้เบ็ดไม่ลำปอครับเบ็ดเนี่ยใส่เดือน แต่ว่าเป็นดึงส้นๆเขาป่าหญ้าสนอพอน้อยก็เลยดึงดึงเบิ่งห้อยมีแม่นแล้วบ่สนอก็เลยได้แย่งพี่น้องเบิ่งกันเด้อครับ เพราะว่าดึงเบิ่งบางหันขางตึงห้อย มาขำเบิ่งกันเด้อครับพี่น้อง แต่เก่าคันดึงเกลียวไปนะนี่ว่ามันได้การเนี่ย โอ้ โอ้โอ้ตายแล้วพี่น้องปลาดุก นะครับถือปลาดุก โอ้เกือบเน่าครับแต่มีท่านเน่าหรอกครับพี่น้องแข็งเกเดอยู่ยังไข่อยู่ โอ้ปลาดุกยามนี่คือเป็นมันหลอกๆอ่อนนี่สินะครับ เออโอ้ตายแล้วยังปักมือคนอยู่ อืม ตัวงามอยู่นี่ครับพี่น้อง ได้การอยู่ครับ ครับตอนนี้ก็ยามมาเจ็ดแปดหลังแล้วครับมันก็เห็นปลาดุกตัวหนึ่งครับได้ปลาดุกตัวหนึ่งแล้วครับ วันนี้เราพาพี่น้องมาเบิ่งหลังนี่ครับนี่ เห็นมันดึงดึงเข้าไปมองเตอผุมไม้นี่สินะ พอพอน้อยเลี้ยวลงไปเห็นสีขาวๆมันปลาไปเลยเนาะสินะพี่น้อง โอ้ปลาตองละมาพี่น้องเลยตายแล้วละมาปลาตองน้อย อันนี้มีมันปลาตองกายด้วยครับเออใครอยู่ตายใหม่อยู่ครับพี่น้อง อ่ะตัวที่สองแล้วเว้ย ปลาตองครับปลาตองธรรมดาครับอันนี้ แต่พอน้อยเอาเงินไปปลดกันเด้อครับ เบิ่งแน่พี่น้องเด็ดเหยื่อปลาเข็งหลังนี่สงสัยหลุดครับ เพราะมันมีตีงครับมาคือเลยเห็นแต่ แหนเต็มอยู่ครับพี่น้อง ธรรมดามาคือปลานี่มันหยูดหยูด โอ้หลุดอีหลีบ่พี่น้อง แต่สิได้เถอะวะ ปลาไปเลยเนาะมากิน สายเบ็ดหยังบ่ล่ะเดี๋ยวก่อนเด้อ เออยังอยู่พี่น้องลูดอีหลีวะ ลูดในหาดเดี๋ยวเบิ่งก่อนเด้อเบ็ดยังบ่ล่ะ มีน่าจะหาดนะสายลีด แม่นหาดอีหลีวะ โอ้ยังอยู่ล่ะ เบ็ดยังอยู่ลูดครับพี่น้อง นี่ครับ พอน้อยนึกว่าเบ็ดหาดปะเป็นไปไม่ได้นะสายอัน นี่อย่างคักเลย โอ้หลังนี้ ดึงลงไปอย่างเลิกเลยพี่น้อง ยังให้มียังเนาะนี่ทารุ่นนำกันเด้อครับ โอ้น้ำบดเลิกแท้พี่น้อง โอ้ เดี๋ยวพ่อน้อยปงกองไว้กันเด้อครับน้ำเพียงหน้าขาแล้วได้ เอากองปงไว้โอ้ฝนก็ตกมาพอดีครับบัด ลิ้นปอกแป๊กปอกแป๊กละ เดี๋ยววางกองไว้ก่อนเด้อครับพี่น้อง ดึงขึ้นมาเรียบร้อยได้ครับพี่น้องนี่ปลาคอครับตายเสยโอ้มันดึงลงไปห้องเลิกปวดครับ ปลาคอพองามๆนี่แหละครับพี่น้อง โอ้ไข่ยุยังตายใหม่อยู่ครับ มีทันได้เน่าครับแต่ก็ตายเหิงเติบอยู่มีทันเน่าครับพอดีมกเสือเบอร์ตองแล้วครับรุ่นนี้ อ๋อได้ละปลาคอตัวหนึ่งครับปลาคอปลาดุกปลาตองครับสามตัวแล้วครับพี่น้อง วางยาถือมองนี้ครับปลาคอ แต่ทัดมาอีกจักหน่อยนึงครับเลนล้างเลยตัวนี้ ปลาตองครับพี่น้องเดี๋ยวพาพี่น้องมาเบิ่งกันเด้อแต่มีแม่นตองไก่เด้อครับปลาตองน้อยครับน้องกุดกว้าง พอดีปลดเอาตัวนั้นไปเลี้ยวมาทางนี้บัดหน่อย นอนหูกายงาอยู่ครับเกี่ยวลมอมอยู่นะครับ ปลาตองครับพี่น้อง รุ่นนี้มันก็ฟัก ได้ถึงกระดูกถึงกลางเลยละครับพี่น้องมีมันรุ่นใหญ่ไปเลยครับพองามๆครับ เดี๋ยวเราปลดเอากันได้อครับพี่น้องบานนี้ เอาอีกแล้วได้ครับพี่น้องหลังนี้ก็ได้ปลาตองครับนี่เลียวเห็นโตมันเลยครับนี่ ครับขาวๆอยู่เตอน้ำนะครับ แต่ว่าตายแล้วได้ครับ ครับ โอ้ตัวใหญ่กว่าโตอยู่นี่ โอ้ได้การอยู่ครับไซนี่ ใครแต่ว่าตายใหม่ครับ อืม ได้การได้การเอาท้าอยู่เนื้อเนื้อใส่เดินเริ่มถือแล้วครับดึงออกมาเลย ยกครับพี่น้องเบิ่งกันเด้อ นี่ครับได้แล้วบาทนี่ ปลาตองสามตัวแล้วได้ครับพี่น้องปลาข้อปลาดุกนำครับสี่ห้าตัวแล้วครับ เดี๋ยวเบิ่งหลังนี้ก่อนเด้อครับ คือสีโหคันเบ็ดคือโหดิกดิกจังหน่อย เริ่มมันจมน้ำเองก็มีจักหรอกครับแต่เก้าคันโหสีเสียบๆคือส่งได้การ โอ้มันจมน้ำเองครับ <laughs> มีถือครับหลังนี่ เดี๋ยวพอน้อยปลดออกปลากันเด้อครับบาดนี้ หลังนี้กับไม้ลำปอจมน้ำอยู่ด้วยครับพี่น้องจักละยังจึงมีครับ หกจักหน่อย คือเข่งตึงหน่อยนี่เนาะ ดึงลงพื้นว่าพี่น้อง ครับสายเข่งตึง คำเบิ่งกันเด้อครับ จักละยังมีหยังดอก โอ้คือเลิกแท้ ปาด โอ้ลงเลิกแท้นี่ โอ้ยังอยู่พี่น้องยังอยู่ โอ้ยปลาบูนั่น ครับ ตัวพองามตัวพอดีปิ้งนี่แหละครับ เกี้ยวหลงลึกแท้ เดี๋ยวดึงไม้คือไม้ออกเด้อครับพี่น้อง โอ้หลังนี่ติดปลาบูครับ เหยื่อไส้เดือนนี่กินคู่แนวปลาตัวนี้ ตัวพอปิ้งนี่แหละครับพี่น้อง เดี๋ยวเราปลดเสือถุงก่อนเด้อครับป่านนี้ หกถ้าได้ครับลองเสือเบ็ดก็ได้ขอบน้องกุดกว้างล่ะครับด้านนี้มันหกครับ หลังนี้ก็ห้องลงไปบักเลิกครับพี่น้อง นะครับพอน้อยลงไปจนเพียงขานะ ดึงมาไม่ทันได้เห็นเลยจ้ะ ถ้ารุ่นนำกันเด้อครับจากนั้นมันป่าไปเลยมันหลุดแล้วก็มีจักดอกครับ พ่อน้อยก็ถึงดึงสายเบ็ดไว้ถึงจับกล้องครับ ถ่ายด้วยความลำบากนิดนึงครับ แต่ก็มีเป็นเพื่อครับพอถ่ายได้ครับ ก็ได้ครับ ดึงยาเลยเพราะมันจกมีถึงแล้วครับน้ำลึก โอ้ยาใส่บาตร โอ้ย ใครมันถือปลาใหญ่ก็ มันน่าจะดีนแล้วครับคือเรามีมันปลาใหญ่ละหรือว่ามันตายก็มีแน่ครับ สายเบ็ดยาวเลยครับเข้าเบ็ดยาว ครับเบิก โอ้เห็นแล้วครับบัดนี้พี่น้องปลาตองครับ โอ้ตัวนี้น้อยนึงนึกว่าตัวใหญ่ ตึงลงไปห้องเสียบักเลิกครับ นะครับเห็นตาหางขาวแมบๆอยู่ ปลาตองครับพี่น้อง นี่ ไปแล้วพี่น้อง ปลาตองน้อยครับพองามเลยครับโอ้พอดีแล้วได้ลาบปลาตองอีกแล้วนี่ เดี๋ยวพ่อน้อยเอาหุ่นปลดออกกันนะครับพี่น้อง เป็ดไม้ลำปอยามเสร็จเรียบร้อยได้ครับพี่น้อง นี่แหละครับผลงาน เหยื่อไส้เดือนครับ ก็มีปลาตองปลาข้อปลาดุกเนี่ยครับนะ เดี๋ยววันนี้ถ้าไปรุ่นนั่น อยู่ลำพะยังเด้อครับเสือเบ็ดอันเหยื่อปลาเข็งไว้หันละครับ ชักละถือมีถือนะครับเมื่อวานได้ปลาข้อตัวนึง ถ้าไปรุ่นนำกันเด้อครับมื้อนี้ ตอนนี้ก็มาฮอดในหน้าแล้วได้ครับพี่น้องว่าละลงไปยามเบ็ดลำพะยังละครับ พัดมาเห็นป่าน้ำแห้งครับพี่น้อง ครับ ที่ลอกกอเขา โอ้เดี๋ยวได้เอาเก็บไปไว้เอ็ดเหยื่อเบ็ดเท่านี้พี่น้องปลาเค็งน้อยครับ ให้พี่น้องเบิ่งกันเด้อ ครับ มีได้ปลาใหญ่ดอกครับปลาเข็งน้อย นะครับ โอ้หลายอยู่เด่น อยู่พี่กระแม่นครับ พอดีเราได้ เหยื่อไว้เสือแงบเสือเบ็ดนำแล้วครับพี่น้อง โอ้พี่จุดหนึ่งครับเดี๋ยวแย่งครับพี่น้องเบิ่งบัดนั้นพอน้อยก็ละเก็บเอา โอ้เลยละตายทิ่มนี่ดอกตัวนี้ใครมันมีมาเห็นครับใครแต่ว่าพอน้อยก็มา พอพอดีครับ แต่ปลาเข็งนี่ครับนอนโอลูแองแรงอยู่นี่ น้ำแห้งเบิดครับน้ำมัน แต่ว่ากุ้งซิ่วตายเรียบร้อยครับพี่น้อง นี่แหละครับพี่น้องปลาเข็งน้อยที่ได้มาบางท่าน กับปลาข้อน้อยอีกสองตัวครับมันบืนขึ้นไป อยู่เลาะป่าหญ้าข้างคันแทนาไปแล้วครับ พอดีเราได้มาเสียบเบ็ดแล้วครับพี่น้อง เบ็ดก็ร้อนพอดีครับหลัง มาหอดลำพะยังอะไรครับพี่น้อง เหยื่อก็ร้อนพอดีครับ เดี๋ยวพอน้อยลงไปเสียบเหยื่อก่อนเด้อครับ โอ้น้ำยางแห้งลงกว่าเก่าจักหน่อยอยู่นี่ครับเกือบวิดเบ็ด ได้ยับเบ็ดลงอีกจักหน่อยครับพี่น้อง นี่นะครับเสียบเหยื่อไว้เรียบร้อยได้ครับนี่ ตีดุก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  ไปรุ่นหลังนาเด้อครับ เพราะว่าพอน้อยเดียวไปเห็นคันเบ็ดสีติงๆหลังทัดไปนั่นแหละครับพี่น้อง แต่มีหู้ว่าป่าเพนเลยครับติงมีแห้ง คันแม่นปลาเข็งที่เกาะไว้กะ คือจะมีแห้งป่านี้นะสำหรับพ่อน้อย ถ้าไปรุ่นนำกันเด้อครับ แต่มีหู้ว่าเป็นปลาเพน ปลากดบ่พี่น้อง เบิ่งคือปลากดครับ ถ้ารุ่นนำกันเด้อครับ เห็นบ่ครับ เอาแล้วเอาแล้วบาดนี้โอ้ปลาเสื่อมครับพี่น้องปลาเสื่อมใหญ่ โอ้ ขันเบ็ดบักยาวโอ้เพิ่นก็มากินปลาเข็งเสย โอ้ เสียบอย่างแน่นเลยครับพี่น้อง โอ้โถดึงมือเดียวมีอย่างหึนครับ โอ้เธอวางกองจังไรกันเด้อครับ เป็นโคกได้แล้วพี่น้องบาทนี่ เดี๋ยวละแยงเขาเบิ่งกันเด้อครับ ปลาเสื่อมตัวบักงามเลยได้อครับพี่น้องพุ่นนะ เก่าขึ้นมาได้ครับ โอ้ยตัวปลาเสื่อมไม่คืองามคักเถอะ เหลืองไม่หุ้ยอ่ะ เอาบาทนี้พอน้อยเราเอาเข้าถุงก่อนเด้อครับ โอ้ใครอยู่มันเกาะยางคักอยู่ครับโอ้กินปลาเข็งอยู่เนาะพี่น้องปลาเสื่อม เดินหุ้ยอยู่ครับอย่างงามเลย แต่ว่าถุงผ้าแย่งถุงผ้าแลพ่อน้อยผมไม่ได้เอามาได้เอาเสิร์ฟปลาไว้แต่หน้ารถปูนละครับอยู่ข้างหน้าละ เราได้เอาเสื้อถุงผ้าแล้วถือถุงผ้าเข้ามานำอยู่ครับพี่น้อง เดี๋ยวเราปลดออกกันครับป่านี้ โอ้มีได้เปิดไฟแจงๆพี่น้องเบิ่งสีสันงามๆนะครับตัวปลาเสื่อม งามป่ะครับพี่น้อง ยกเข้าเบิ่งอีกรอบเด้อครับหอดโคกแล้วล่ะครับมีย่านลูดดอกบางหันโอ้กันซิวกันแลอยู่ครับเห็นมันก็ คือส่งอย่าหาดแล้วสะดอกเบิ่งแกมมัน ปลาเสื่อมใหญ่ครับ
จบ
มาหอดบ้านแล้วได้ครับพี่น้อง
สวัสดีค่ะ
เอาถือกล้องกันในเท่าบ้านนี่
แหน่ว่านสิเว้า
เอาปลาพี่น้องเบิ่งก่อน
ว่านสิเว้าอิหยังบัดเฮ้อถือกล้องเฮ้อบ่
โอ้หมานอยู่ได้ครับพี่น้องมื้อนี้พอได้อยู่ได้กินอยู่แล้ว
มานพะเหลอเฒ่า
โอน ปลาเป็ด
โอ
เหยื่อไส้เดือนแต่ว่าอัน
้
เหยื่อปลาเข็งได้ปลาเสื่อมตัวนึงครับพี่น้อง
ปลาเสื่อมใหญ่นี่บ่เฒ่า
แม่น เอ้พี่น้องเหมือนกันนะ
ไปผู้เดียวก็หมานอยู่ตัวนี้
ไม่ คนมาละ
อันนี้เหยื่อบ่เฒ่า
เออเหยื่ออยู่เพื่อหน้าเอาถังแล้วน้ำแห้งกับพอดีเก็บไว้เอ็ดเหยื่อซั่นดอก
มาแล้วบ่รถเกี่ยว
เพิ่นบ่แต่ได้สองสามมื้อคันน้อยๆไปหน้าเบิ่งนี่เด้อฮะปลาน้ำแห้งเพิ่นว่า
หึ รถเกี่ยวข้าวมาแล้วบ่
ยังยังเกี่ยวอยู่ห้องเก่าพุ่นล่ะอยู่ หน้าไทยพี่น้องบ้านฝั่งแดง
สงสัยลดราคา
นี่ผลงานครับพี่น้องปลาตองได้จากตัววะ สาม
เนี่ยใส่เดือนบ่เฒ่านี่
สี่ เนี่ยไส้เดือนเนี่ยปลาตองสี่ตัว
อันนี้เบ็ดบ่กับปลาคอ
ปลาคอปลาดุกครับพี่น้อง แต่มีทันได้เน่าดอกครับหาตายพอแข็งๆละมกเสือเบอร์ตองแล้ว
พอดีหมกตัวนี้ อืม
นี่ปลาเสื่อมครับโอ้ปลาเนื้อดีครับพี่น้องคนนะอย่างงามเลยลำพะยังเหลืองหุ้ย
อันนี้ปลาลำพะยังบ่เฒ่า
น่ากินบ่ครับพี่น้อง โอ้ถือว่าหมานอยู่ได้ครับคลิปนี้กับฝากพี่น้องแฟนคลับทุกมองทุกบอลได้ครับจะอยู่ในประเทศต่างประเทศก็ดีครับ
อ๋อพอได้อยู่ได้กิน
กดไลค์กดแชร์กดติดตามไปเด้อครับผมพ่อน้อยซอยเดิมกับแม่ปางครับเช้านี้ครับขอบคุณหลายๆครับผม
ขอบคุณค่ะ
ลูกสาวลูกเคยไปธุระทันได้มาครับ